เขาคิดจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ ว่าจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณไหมนะคะ The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม คิงถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน แล้วก็อัศวินถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ พลังงานของคุณที่ขึ้นมามีคนธาตุลมกับคนธาตุดินนะคะ ขึ้นมา2ธาตุเนาะ ตัวคุณผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดผิดหวังมาก่อนหน้านี้ไหมนะคะ The Tower เนาะ เป็นการจบสิ้น เป็นการผิดหวัง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว อาจจะเป็นการเลิกกัน การทะเลาะกันรุนแรงกับคนในใจของคุณก็ได้นะคะ ควีนถือดาบคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ กล้าตัดสินใจด้วยความเด็ดขาด ส่วนคิงถือเหรียญเป็นคนที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังนะคะ เป็นคนที่โฟกัสที่การงานการเงินนะคะ หรือว่าช่วงนี้สถานการณ์ช่วงนี้หัวใจยังคง ว่างเปล่านะคะ ยังไม่ได้รักใครไหม อัศวินถือเหรียญสถานการณ์ที่นิ่งๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นคนที่โฟกัสที่เหมือนกับชีวิตผ่านเรื่องราวผิดหวังนะคะ ผิดหวังเรื่องความรักไหม คุณก็เลยไปโฟกัสที่หน้าที่การงานแล้วก็พักเรื่องหัวใจไว้ก่อนไหมนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขาบ้างนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ เขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย10ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ The Empress พลังงานของคนธาตุดินนะคะ พลังงานของเขานะคะ มีคนธาตุดิน คนธาตุไฟ แล้วก็คนธาตุลมนะคะ The Empress อยู่ในธาตุดินอยู่แล้วเนาะคุณกับเขาบางคู่อาจจะเป็นสามีภรรยากันด้วยนะคะ เพราะว่ามีไพ่ครอบครัวขึ้นมาในพลังงานของเขาเนาะ เป็นพลังงานที่อยากเริ่มต้นใหม่แล้วก็ตามมองตามส่องนะคะ The Empress ถ้าเป็นพลังงานของเขานะคะ ก็เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ มีความเพียบพร้อมในตัวเองเนาะ แล้วก็มีความรับผิดชอบ เป็นพลังงานของความรักที่ดี การประสบความสำเร็จในด้านความรักนะคะ หากว่า ความสัมพันธ์ที่มีปัญหามีอุปสรรคต่อกันนะคะ ก็จะได้รับการเคลียร์หรือว่าหาทางออกได้นะคะ ทางออกก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ แล้วก็มีพลังงานของการเริ่มต้นด้วยนะคะ การแอบมองแอบส่อง ก็อาจจะแอบส่องคุณก็ได้นะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนในครอบครัว ถ้าคุณกับเขาเคยคบกันนะคะ หรือว่าเคยเป็นสามีภรรยากันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาส่องใครหรือว่ายังไงนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของเขาหน่อยนะคะ เกิดอะไรขึ้น ระหว่างคุณกับเขานะคะ ขอพลังงานของคนที่เขาส่องตอนนี้หน่อยนะคะ หนึ่งดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ 7 ดาบ 2 เหรียญนะคะ คิดทบทวนนะคะ ควีนถือเหรียญ เก็บตัวเก็บใจนะคะ พลังงานของคนที่เขากำลังส่องนะคะ ก็มีคนธาตุลมกับคนธาตุดิน พลังงานของตัวคุณเองก็มีคนธาตุลมกับคนธาตุดินนะคะ พลังงานของคนที่เขาตามส่องก็น่าจะเป็นคนเก่าไม่ใช่คนใหม่นะคะ เป็นการคิดทบทวนเรื่องราวนะคะ บางสิ่งบางอย่างไปมานะคะ วางไม่ได้ยังคิดไม่ได้ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้ไหม เป็นความลับที่ซ่อนไว้หรือเปล่านะคะ อาจจะเพราะความลับหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนไว้นี้ไหม ก็เลยทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็น The Tower มีการจบสิ้น มีการแตกสลาย มีการทะเลาะกันรุนแรงไหม พลังงานของเขานะคะ 1 ดาบเป็นการต่อสู้ปัญหานะคะ แก้ไขปัญหาฝ่าฟันอุปสรรค ส่วน ควีนถือเหรียญนะคะ หัวใจของเขายังเก็บไว้ที่เดิมนะคะ ก็คือยังเป็นของคุณอยู่ ยังไม่ได้มอบให้ใครนั่นเองนะคะ ยังกอดไว้อยู่เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าหากว่าเป็นคุณนะคะ คนที่อยู่ในใจเขาหรือว่าคนที่เขาแอบตามแอบมองอยู่ เป็นคนที่ใช่ในความคิดของเขา เป็นคนที่เขารักนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เขาจะ take action อะไรยังไงนะคะ เขาจะทำยังไงนะคะ เขาจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ นั่งคิดนะคะ ยังหาทางออกไม่ได้ หรือว่ายังหาวิธีไม่ได้นะคะ นั่งคิดถึงอยู่ ยังคงคิดถึงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ สองดาบมีการปิดกั้นกันด้วยไหมนะคะ ยังไม่ได้พูดไม่ได้คุย อาจจะมีการบล็อกกันไม่พูดไม่คุยกัน หรือว่าถ้าไม่ได้บล็อกก็เป็นการเงียบหายจากกันนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อกัน แล้วก็สองดาบยังเป็นพลังงานของการต่างคนต่างอยู่ต่างถามใจตัวเองต่างคิดนะคะ ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครได้เข้ามานะคะ เป็นพลังงานของการอยู่กับตัวเองเนาะ The Fool นะคะ ความอิสระ การเริ่มต้นใหม่มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ ยังไงอีก สองไม้เฝ้ารอเฝ้าคอยอนาคตนะคะ ตัวเขาเองยังคงคิดอยู่นะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่า จะทำยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราดูอีกเนาะ แล้วเขาจะทำยังไงอีกนะคะ เร็วๆนี้เขาจะทำอะไรอีกในความสัมพันธ์ ถ้าหากว่าเขายังคงตามมองตามส่องแล้วก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังเก็บหัวใจให้กับคุณอยู่ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เฝ้ามองเฝ้าคอยตามห่วงใยคุณอยู่ห่างๆ 1เหรียญนะคะ มีความรู้สึกดีๆนะคะ ยังคงมีความปรารถนาดีให้กับคุณอยู่นะคะ 9เหรียญ ก็ใช้ชีวิตต่อไปนะคะ แต่ว่าหัวใจยังเก็บไว้นะคะ หัวใจก็คือ1เหรียญนะคะ 9เหรียญก็คือใช้ชีวิตต่อไป หัวใจยังไม่ได้เติมเต็มนะคะ เฝ้ามองเฝ้าคอยคนที่อยู่ห่างไกลนะคะ 6ไม้ค่อยๆหาวิธี ค่อยๆหาทางแก้ไข The Hermit นะคะ เป็นไปได้ว่าเร็วๆนี้เขาน่าจะยังไม่ take action อะไรนะคะ มีแต่พลังงานของการรอคอย การเฝ้าคอย การแอบมองนะคะ The Hermit ก็เป็นพลังงานของการ อยู่คนเดียวนะคะ พลังงานของความสันโดษ แต่ว่าคิดหาทางนะคะ กำลังคิดหาแนวทาง หาทางออก หาวิธีการนะคะ 6ไม้ก็เป็นพลังงานของการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ แต่ว่า ยังหาทางอยู่ ยังคิดอยู่ยังไม่ได้ลงมือทำหรือว่า take action อะไร พลังงานของเขานะคะ เขายังคงคิดถึงคุณ ยังคงเป็นห่วงคุณ แอบมอง แอบส่องคุณอยู่นะคะ แต่ว่าพลังงานของการติดต่อมา หรือว่าการ take action อะไรในฝั่งที่จะติดต่อมาให้คุณได้รับรู้นะคะ หรือว่าการพูดคุยยังไม่ขึ้นมาเนาะ นั่งเหม่อมองนะคะ ยังคงปิดกั้นตัวเองนะคะ เฝ้ามองเฝ้าคอยรอคอยอนาคตนะคะ เฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆนะคะ 9ไม้ก็ยังเก็บตัวเก็บใจไว้ให้กับคนในใจอยู่ 6ไม้เป็นการพยายามที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนะคะ แบบค่อยเป็นค่อยไปต้องใช้ระยะเวลานะคะ ต้องอาศัยความอดทนเนาะ ส่วน The Hermit นะคะ ก็ยังคงต่างคนต่างอยู่ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เก็บตัวเก็บใจไว้อยู่ ไม่ได้พบปะใครนะคะ เป็นพลังงานของการอยู่คนเดียว แล้วก็คิดหาทางที่จะกลับมานั่นเอง ว่าจะกลับมายังไง จะกลับมาพูดคุยกันยังไงนะคะ ที่จะไม่ทำให้ความสัมพันธ์มันแย่กว่าเดิมนะคะ แต่ว่าพลังงานของคุณยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขา คนที่เขาให้เป็นคนในครอบครัว พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ การรอคอยนะคะ การเฝ้ามองด้วยความห่วงใย แล้วก็คนที่ใช่นะคะ มีพลังงานของการอยากเอาชนะปัญหาอุปสรรค แล้วก็ยังคงคิดทบทวนเก็บหัวใจไว้ให้คุณอยู่นะคะ เขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์ต่อจากนี้ เป็นไปได้ว่าเขาน่าจะยังไม่ take action หรือว่าไม่ทำอะไรในเร็วๆนี้นะคะ อยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจอยู่ แต่ว่าในหัวใจเขายังคงเป็นคุณที่สำคัญที่สุดนะคะ